สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ขอเสนอเมนูเส้นๆนั่นก็คือผัดหมี่ค่ะ ไปเริ่มผัดกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องตั้งกระทะอย่างแรกก็คือใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณนี้นะคะเฮากะว่ามัน ผัดเส้นจะบ่จนสุกนะคะ นี่หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลใส่ประมาณ3ช้อนแล้วก็เกลือประมาณปลายนิ้วนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยค่ะซีอิ๊วดำลงไป พอประมาณค่ะ ใส่2วงกระทะเป็นวงกลมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรือว่าผู้ใดมักหวานกว่านี้ก็ ใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย จากนั้นใส่ผงปรุงรสของเราไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย มักหวานมักเปรี้ยวมัก เค็มก็ซิมเอาตอนนี้เลยค่ะ นี่ล่ะ มันค่อยแก้ได้ค่ะ ถ้าเอาเส้นลงแล้วมัน แก้ได้ยากนะคะมัน แก้บ่ค่อยได้เลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นพี่น้องใส่น้ำมันพืชจักหน่อยนะคะ เพื่อให้เส้นมันบ่ติดกันนะ ใส่ลงไปจักหน่อย ให้น้ำปรุงรสน้ำซอสของเราที่สิผัดให้มันนวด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 แหน่จักหน่อยค่ะ นี่ร้อนๆ ช่วงนี้ไฟก็ เร่งไฟแรงๆจักหน่อยให้ น้ำปรุงรสหรือว่าน้ำซอสของเรานี่มันนวดหลังจากนั้นพี่น้อง เส้นที่เราแช่ไว้ประมาณ5นาที10นาทีนี่ล่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดง่ายๆเลยจ้ะบ่มีวัตถุดิบอิหยังมากมายจ้ะ นี่ก็สิผัดไว้ถ้ากินกับส้มตำนะคะ หลังจากนั้นเราก็โคเลโคเลเห็นน้ำหลายๆจั่งซี้บ่ต้องตกใจเด้อค่ะ รอให้มัน น้ำมันซึมเข้ากันกับ เส้น นี่นะคะ หลังจากนั้นพ่อแม่พี่น้องเราก็ คอยเช็กเบิ่งคนแหน่จักหน่อยเพื่อบ่ให้มันติดกระทะคักนะคะ นี่ โคเลโคเลแหน่จักหน่อยค่ะ เมนูง่ายๆเลยจ้ะมื้อนี้ ผัดไปเรื่อยๆผัดเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันสิแห้งนะคะนี่ พอดีว่าลืม เอาไข่มาทอดบ่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ เมนูนี้บ่ใส่ไข่ก็ได้จ้ะแล้วแต่คนมักเนาะค่ะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้เลยจ้ะ ผัดหมี่ผัดแบบง่ายๆเลยจ้ะ ผัดหมี่นี่เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายแรงจ้ะ บ่ยากเลย พอจะได้นี่แล้ว นี่ค่ะ ผักกุยช่ายกับหอมลงไปเลยจ้ะ นี่ก็สิเป็นกุยช่ายกับหอมที่เราเตรียมไว้ เอาลงไปเลย โคเล่โคเล่แหน่จักหน่อย นี่แหละพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ส่ำนี้พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ ไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง แซ่บขนาดจ้ะ นี่ คลิปหน้าจ้ะ ถ้าเบิ่ง ผัดหมี่สีชมพู อันนี้เฮ็ดสีนี้ก่อนจ้ะ แซ่บขนาดเลย